นี่เลยจ้า ร้อนแรงพอไหมป๋าตัวเนี้ยมีลูกไม้ด้วยนะป๋า สีแดงแป๊ดเลยอะ
นี่เลย คุณทำบ้าอะไรของคุณ นี่มันห้องทำงานด้วย คุณมาโชว์เสื้อในอย่างนี้ได้ยังไงอะแม่ฟ้าแม่ดีเลยเหรอวะ
มีแค่
ไอ้แก่เนี่ยสินะ
ที่คุณโชว์เสื้อในให้มันดูอะ ผมถามคุณจริงๆนะเอ๋ย
ไอ้แก่เนี่ย มันมีอะไรดีกว่าผม นอกจากเงิน
น้ำยาก็ไม่มี อีกอย่างนะ ถ้าคุณคบกับมันอ่ะ เป็นได้แค่เมียน้อยนะเอ๋ย
ฮายป๋า หนูมีอะไรมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะป๋า ดีไหมคะตัวนี้ นี่ ห้าร้อยซีซีเลยนะป๋า
มีสีที่มันเจ๊ะเจ๊ะเล่าร้อนกว่านี้หน่อยมีไหม
ป๋านี่นะ <laughs> มีสิคะ นี่เลยจ้า ร้อนแรงพอไหมป๋าตัวเนี้ยมีลูกไม้ด้วยนะป๋า สีแดงแป๊ดเลยอะ
นี่เลย คุณทำบ้าอะไรของคุณ นี่มันห้องทำงานด้วย คุณมาโชว์เสื้อในอย่างนี้ได้ยังไงอะแม่ฟ้าแม่ดีเลยเหรอวะ
มันไม่ใช่อย่างที่พี่เห็นนะ
คุณยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกเหรอหลักฐานคาตาขนาดเนี้ย ก็ว่าสองสามวันเนี้ยหาแต่เรื่องมาทะเลาะกับผมที่แท้คุณก็มีเสียเลี้ยงนี่เอง
นี่พี่จะพูดจาอะไรอ่ะให้เกียรติเอยบ้างสิ บางทีสิ่งที่พี่เห็นอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้อ่ะ
ยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกเนาะ ยิ่งพูดยิ่งอธิบายก็ยิ่งน่าอายน่าขยะแขยง จะไปไหน จะไปหาไอเสียนี่เหรอ
เออกูจะไปหาเสีย พอใจยัง
เฮ้ย เฮ้ย โถ่
ขอบคุณนะคะป๋าที่ซื้อของให้อ่ะน่ารักจังเลยค่ะ
ถ้าไม่เปย์หนู แล้วป๋าจะไปเปย์ใคร ก็ป๋ามีแค่
ไอ้แก่เนี่ยสินะ
ที่คุณโชว์เสื้อในให้มันดูอะ ผมถามคุณจริงๆนะเอ๋ย
ไอ้แก่เนี่ย มันมีอะไรดีกว่าผม นอกจากเงิน
น้ำยาก็ไม่มี อีกอย่างนะ ถ้าคุณคบกับมันอ่ะ เป็นได้แค่เมียน้อยนะเอ๋ย
คุณอยากรู้มากใช่ไหม ว่าทำไมเอยถึงยอมคบกับป๋าเขาอะ ก็เพราะคุณไง รถก็ไม่มี บ้านก็ไม่มี งานก็ไม่มีอีกไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วคุณคิดเหรอว่าฉันจะยอมใช้ชีวิตกับผู้ชายห่วยๆอย่างคุณอะ ทุกคนเขาก็อยากมีชีวิตดีๆกันเท่านั้นแหละ
แล้วไงล่ะเอ้ย แล้วคุณต้องมาคบไอ้เสี่ยแก่ๆคนนี้ด้วยเหรอ ถึงตอนนี้ผมจะไม่มีอะไร แต่อนาคตผมสัญญานะเอ้ย ว่าผมจะทำเพื่อคุณทุกอย่างเลย คุณหายงอนผมนะ
นี่คุณ พูดจาดีๆหน่อย เพราะผู้ชายคนนี้เขาเป็น
มึงกล้าดีไง มาหาว่ากูเป็นไอ้แก่ ปากมึงยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ยังจะมาปากดีใส่คนอื่น กูว่า มึงเอาเวลาที่มาทะเลาะกับกู ไปทำมาหากินจะดีกว่า พ่อแม่มึงไม่เคยสั่งสอนยังไง ว่าให้ให้เกียรติคนที่มีอายุเยอะกว่า
ให้เกียรติอะใช่ แต่ไม่ใช่ไอ้แก่หื่นกามอย่างมึง
อย่านะ
กูจะพูดอะไรให้มึงฟังนะ คนรวยๆใช่ว่าจะนิสัยไม่ดีทุกคน คนดีๆก็มีเยอะแยะ แต่ไอ้คนโจรเนี่ยสิโจรไม่พอ ยังสันดานหมาอีก
กล้าได้ไงมาสอบสวนกูฮะไอ้เฒ่าหัวงู ถึงแม้มึงจะรวยมาจากไหนแต่มึงก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับแฟนคนอื่น
ย้อนดูตัวมึงดูสิ มึงเป็นคนดีแล้วเหรอ มึงดีพอที่จะเลี้ยงดูเอยแล้วเหรอ ขนาดแหวนที่เอามา มึงยังขอยืมเงินเขาไปซื้อมาเลย ความจริงใจของมึงอะมีบ้างไหม
ไอ้เจมส์
กูขอยืมเงินสามหมื่นดิ
มึงจะเอาไปทำอะไรวะ
กูว่ากูจะไปแต่งงานอ่ะ
แต่งงานเนี่ยนะ มึงก็รู้นี่แต่งงานอ่ะใช้ตังค์เยอะแค่ไหน มึงจะไปพอได้ไงวะ
พอดีวะ กูว่ากูจะเอาเงินสามหมื่นเนี่ย ไปซื้อแหวน หลอกให้เอยแฟนกูอะ หายใจไปก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะเอาคืน ร้อยเท่า พันเท่าเลยเว้ย
เออเดี๋ยวกูโอนให้แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมากูไม่เกี่ยวนะเว้ย
เออ รู้แล้วนะ ขอบใจมาก
ไอ้แก มึงมึงรู้เรื่องนี้ได้ไง เฮ้ย อย่าไปฟังมันนะ ให้โอกาสผมสักครั้งนะ
ฉันให้โอกาสคุณไม่รู้กี่ครั้ง แต่คุณก็ไม่เคยใส่ใจกับมันเลย
เอ้ย วันก่อนที่คุณเอาเสื้อในให้มันดูอ่ะ ผมไม่ให้โอกาสคุณเลย ถือว่าเราหายกันนะคุณ
มันสายไปแล้วแหละ อ๋อ แล้ววันนั้นที่คุณเห็นอะ คนนี้เขาเป็นพ่อของฉันเอง พ่อของฉันตั้งใจจะซื้อชุดชั้นในไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ของฉัน พ่อฉันก็เลยให้ฉันเลือกให้ ฉันพยายามจะอธิบาย แต่คุณก็ไม่ฟัง
โอกาสไม่ได้มีไว้สำหรับคนอย่างมึงต่อไป ขนาดชีวิตของตัวเองยังดูแลไม่ได้ แล้วยังจะมาวางแผนเอาสมบัติของลูกกู มึงออกไปจากชีวิตลูกสาวกูได้แล้ว ตระกูลของกู ไม่ต้อนรับคนอย่างมึง ไป ดู อย่าไปเสียใจ อย่าไปเสียดายกับคนแบบนี้ ชีวิตของลูก มีค่ามากกว่านี้
ค่ะพ่อ ขอบคุณนะคะ